อุ้ย
ตังค์แม่นะจ๊ะ
อุ้ย โห
พี่โนด
เนี่ย แหม พูดดีนะ กับคนที่เขาให้เงินน่ะ
โอ้เมื่อกี้ผมเห็นตั้งนานแล้วแม่จ๋าเดินเข้ามาแม่เก็บไว้นะ
ทีกับเราไม่อยากจะพูดดีแบบนี้เลย
ไม่ต้องพูด
ไม่ใช่คนจริงในบ้าน
ไปเลย พระจะลงโทษมึงอย่างหนัก
แล้วนี่ดูนี่กระเป๋าใคร
ไม่ต้อง
กระเป๋าเขา
นี่แหละเอาของฉันไปหมดเลย
แม่500นะแม่
โอ้ย
เอาเก็บเอาโอ้โหแม่เอาแค่นี้
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ขอบคุณสาธุแม่จ๋า
วิ
นี่เป็นน้องพี่โนดนี่เป็นน้องพี่โนด
ใช่น้องนี่น้องพี่โหน่งด้วย
น้องพี่โหน่งพี่โหน่ง
อ๋อแม่เอาน้องพี่โหน่งนี่น้องพี่โหน่ง
น่ารักมากเลยอะพี่นุ้ยอะดูสิเอามาให้ทุกอย่างเลยนี่ขนาดสาคูก็คือของเขา
ขอบคุณมากแม่
ใช่สิหนูไม่มีความดีอะไรไง
นี่เป็นของชาวบ้าน
เอาไปเลยมึงจะมาเล่นกับแม่
ป้า
รัตนาอย่างนี้นะ
ป้าพี่เขาตบหนูอะ
ตายเลย
มองกล้องเลยนะแม่ โอ้ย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  เด็ด หนึ่ง
ถ่ายรูปเขานิดนึงดิ
ไม่แม่อย่าพูดดิหนึ่ง ไม่